วินเนอร์แบมือลูกแบมือ
นี่คือพระองค์แรกนะครับ จะให้น้องวินเนอร์นะฮะ ลองจับแล้วคลำดูนะฮะ เหตุที่ว่าเอาพระแบบนี้ มาให้น้องคลำเนี่ยเป็นพระที่ ไม่ได้มีราคาสูงนะฮะเพราะว่า คลำมันอาจจะเสียหายได้
วินเนอร์แบมือลูก
แบมือนะครับอ้าว
พระจตุคามปางหน้าปกครับ
รู้ได้ยังไงเนี่ยที่ตอบเนี่ยคำดูเนี่ยจากตรงไหนถึงรู้ว่า องค์นี้เป็นองค์พ่อจตุคาม
เพราะว่า มีพญานาคปกครับ
อ๋อเป็นสัญลักษณ์จับที่เศียร
จะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะวินเนอร์เฉลยครับพี่ป๋องครับ
องค์นี้เป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ของท่านเนี่ยก็จะมีนาคปก7เศียร อันนี้เป็นปี32ครับน้องตอบถูกครับตบมือให้หน่อย
เก่งมากลูกวินเนอร์
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ที่หนึ่งถูกหนึ่ง
เก่งเหลือเกินอ่ะองค์ต่อไปนะครับ
อุ้ย
อุ้ยสวยอ่ะ
อันนี้ยากนะเพราะว่า สมเด็จเยอะสมเด็จมีเยอะ
อ๋อ
องค์นี้ยากด้วยจับดีๆนะองค์นี้เป็นล้านนะหล่นแตก
หลวงพ่อแพร
แล้วรู้ได้ไงเป็นหลวงพ่อแพร
หลวงพ่อแพรจะมีลักษณะคล้ายพระสมเด็จเพราะว่า มี3ชั้นนะครับ เป็นฐานนะครับที่เป็นฐาน3ชั้นนะครับชื่อว่าฐานสิงสายลุงนะครับ
อ๋อฐานสิงห์
ด้านหลังจะมีหน้าหลวงพ่อแพรครับ
โอ้โห แน่ใจเหรอ
แน่ใจครับ
คิดว่าตอบถูกเหรอเนี่ย
อ๋อย้ำด้วย
ตอบถูกครับ
โอ้โหเสียงดัง
จะใช่หรือเปล่า
จะใช่หรือ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
เข้าใจเองนี่
ฟังพี่ป๋องลูกพี่ป๋องครับใช่แบบที่น้องตอบหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วพระเนี่ยถ้าไม่รู้เอกลักษณ์ของพระแต่ละองค์นี่จะตอบไม่ได้เลยนะแต่น้องวินเนอร์เนี่ยถือว่าองค์นี้
ครับ
ตอบได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็น รูปหลวงพ่อแพรอยู่ ถ้าหลวงพ่อแพรถ้าเป็นสมเด็จเนี่ยโดยมากจะเป็นรูปท่าน นะฮะเต็มองค์หรือครึ่งองค์นะฮะเป็นรูปหน้าท่านติดอยู่แต่ถ้าเปิดตามมาแล้วก็จะเป็นสายลุงเป็นเอกลักษณ์แล้วฐาน เป็นขาสิงนะครับผม
ที่จะเปิดตาลูกอย่าเพิ่ง้เปิดตาอย่าเพิ่งเปิดตาลูก
โอ ย แอบดูด้วย
มีแอบดูอยากรู้
เอาเปิดดูที่อ่ะอยากเห็นอ่ะใช่ไหมมีสายลุงใช่ไหม
จุดเด่นคืออะไรลูก
ใช่ครับ
โอ้โหเก่งมากถูกต้องครับ